ลายและหนวด เอาล่ะ ตอนนี้เรามาแนะนำตัวกันได้แล้ว เอ้า รูปสวยจัง จะได้รู้เรื่องของนายในคณะละครสัตว์แล้ว อย่าคิดจะสู้กับเด็กนะ หยุด แล้วนายเป็นใครเหรอ นี่แน่ ดิ้งดิ้งดัง ดิ้งดิ้งดัง และกริ่งดังอีกแล้ว เขาอาจจะเลี้ยวผิด เฮ้ย เจ้าหนวดยาวตัวลาย ในที่สุดเราก็เจอนาย หมี ดูสุดยอดตอนที่เราทำได้สิ และเราทำแบบนี้ได้ นี่ และเราก็ทำแบบนี้ได้ด้วยนะ ดูสิ ลอดห่วง และแม้แต่ตอนนี้ นายห้ามหลงทางอีกนะ กลเด็กๆควรเก็บไว้ หรือเราควรตัดนายครึ่งท่อนดี ว้าวฉันจะเข้าคณะละครสัตว์ ฉันจะเขียนจดหมายหานายนะ นายก็เขียนหาฉันตอนฉันออกทัวร์ด้วยนะ นี่เก็บกระเป๋าสิคณะละครสัตว์ของเราขาดตัวตลก เดินกับหมาป่า ลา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  เอ้าว่าไง ว้าว <laughs> โอ้ฉันนี่ดูดีสุดๆไปเลย อู้ ฮะนี่ฮะ <laughs> เอามา เอามา เอามานะ เอามา เอามาสิ เอามา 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 งำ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  งำงำ ขนมเค้กว้าวเยอะ รอก่อนสิ นี่มันของฉัน ที่นี่เจ๋งมาก ว้าว เอาล่ะที่รักฉันจะตรวจร่างกายพวกนาย อยากพูดอะไรไหม งั้นก็อ้าปากหน่อย ฮะดูสิปาก ผ่านฟัน ผ่านลิ้นจิ๋ว และหนึ่งและสองและหนึ่งและสามและสองและสามและหนึ่ง ก็แค่อาการทางจิตนะ โอ้ว้าว ฉันคือเบอร์หนึ่งจากเบอร์191เธอเรียกรถพยาบาลหรือเปล่า งั้นมาทำการรักษากัน วีวอวีวอวีวอ กินยาของนาย กินยาของนาย กินยาของนายสิ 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 กินยาของนายสิเร็วเข้า กินยาของนาย มาสิได้เวลาฉีดยาแล้ว ได้เวลาฉีดยาแล้ว กลับมาใหม่นะ ยาสำหรับนาย อีกแค่เข็มเดียวนายก็จะหายดีแล้ว คนไข้หยุดวิ่งนะนี่หยุดหยุดวิ่งหยุดเดี๋ยวนี้นะ คนไข้กลับมาตรงนี้นะ หมี เรานำการรักษามาให้ และเราจะรักษานาย อ้าวเฮ้ย พวกนายจะไปไหน แล้วยาของพวกนายล่ะ โอ้เยี่ยม คนไข้ของฉันหนีไปแล้ว และนายก็ควรรักษาตัวเองด้วยน้ำผึ้ง